ครับก็เทปนี้ผมอยากจะมารีวิวหนังสือ Official Guidebook ของ Berserk นะครับเล่มนี้ผมซื้อมาหลายเดือนแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งมีเวลาเอามารีวิวนะครับ ก็เล่มนี้มันเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่เป็นแฟนของ Berserk และก็เป็นผู้ที่อ่าน Berserk มานานนะครับสมควรที่จะมีเก็บสะสมไว้สักหนึ่งเล่มนะครับหรือสำหรับใครก็ตามที่อาจจะไม่ได้แฟนๆพันธุ์แท้แต่ว่าชอบ Berserk นะครับ แล้วเนื่องจากการ์ตูนเรื่องนี้มันเขียนมายาวนานมากเกิน20กว่าปีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วบางทีเนี่ย พอเวลาผ่านไปนานเราจะลืมในเรื่องบางส่วนนะครับเรื่องนี้เหมือนกับ เป็น guidebook ที่ทำให้เราทบทวนเรื่องราวในของ Berserk นะครับก็เล่มนี้ราคา195 บาทนะครับผมได้มา ในราคานี้นะครับรู้สึกว่าตอนนั้นผมไปซื้อในงานสัปดาห์แห่งชาติแล้วมั้งก็ได้ราคาลดราคามานะครับ ก็ เล่มนี้ไซส์ก็ประมาณ A5 นะครับแล้วก็ การผลิตก็ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพที่ดีนะครับก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็โอเคเนื้อหาข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ดีเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เมื่อเราเปิดเข้ามาดูจากหน้าปกนะครับเราก็จะเห็น ว่า เป็นรูปสีนะครับรูปสีของการ์ตูน Berserk นะครับ ก็เราค่อยๆดูนะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ ทีนี้มันก็จะมีหน้าสารบัญเนื่องจากว่าการ์ตูน Berserk เนี่ยเป็นการ์ตูนที่มี detail อะไรมาก สิ่งหนึ่งที่เล่มนี้ผมคิดว่าเป็นจุดด้อยก็คือว่า เล่ม นี้ไซส์ A5 เนี่ยมันเล็กไปหน่อยสำหรับความคิดผมนะครับเพราะว่า เวลาเราอ่าน detail เนี้ยมันต้องใช้สายตาเพ่งมากเลยเพราะว่า ต้นฉบับมันตัวเล็กนะครับ แล้วก็พอเป็นไซส์ A5 คิดว่ามันใหญ่แล้วแต่จริงๆมันใหญ่ไม่พอนะครับในความรู้สึกของผมเพราะว่าเขาอัดข้อมูลต่างๆเนี่ยค่อนข้างละเอียดมากนะครับ ซึ่งจริงๆข้อมูลละเอียดดีนะครับแต่ข้อเสียคือว่า ถ้า สยามอินเตอร์คอมิกเนี่ยเขาผลิตเป็นไซส์ A4 ได้ที่จะยอดเยี่ยมมากเลยครับเพราะว่าการอ่านจะทำให้อ่านสบายตามากแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเขาก็อุตส่าห์ผลิตมาให้แฟนๆอย่างพวกเราได้เสพกันนะครับก็ต้องขอบคุณเขานะครับที่ ซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วก็มาทำอย่างดีให้เราได้อ่านนะครับตอนที่ผมเปิดดูเล่มนี้ ก็บางส่วนผมก็ลืมไปแล้วนะว่าเอ้ยมันมีตอนนี้ด้วยเหรอเพราะว่ามันนานมากคืออ่านนานจนลืมเนื้อหาบางช่วงไปเลยนะครับเพราะว่า detail ของการ์ตูนเรื่อง Berserk นี่มันเยอะมากนะฮะ แต่เล่มนี้ผมชอบตรงที่ว่าเวลาเราอ่านเราก็จะได้ทบทวน ความทรงจำของเหตุการณ์ต่างๆ ที่ Berserk เนี่ยเดินเรื่องมาก็ปัจจุบันก็ประมาณเล่มที่40แล้วนะครับแล้วบางทีเนี่ย พอตัวละครบางตัวผมเอ๊ะตัวนี้มันทำอะไรวะลืมไปแล้วพอมาอ่านใช่ตัวนี้มันทำหน้าที่อย่างนี้อย่างนี้นะซึ่งถ้าไม่มีเล่มนี้ค่อนข้างที่จะไล่กลับไปอ่านตั้งแต่เล่มแรกเนี่ยจะรู้สึกว่าใช้เวลานานนะตรงนี้มันก็จะทำให้เรา จำเรื่องราวคร่าวๆของ Berserk ได้ค่อนข้างละเอียดนะครับเขาว่าเขาแบ่งเป็นหมวดหมู่ที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็ ผมว่ามันโอเคนะเล่มนี้ detail อะไรค่อนข้างที่จะละเอียด นะฮะ ใครที่เป็นแฟน Berserk เนี่ย ก็แนะนำให้ซื้อเก็บไว้ก็ถือว่าดีนะว่างๆก็หยิบมาอ่านดูแล้วทำให้เราได้เหมือนกับทบทวนความทรงจำของเพื่อนเก่าในอดีตที่เขียนมานานหลายปีมากคือการ์ตูน Berserk ผมว่าเป็นการ์ตูนที่สุดยอดมากนะครับ ใครๆที่อ่านเนี่ยก็ต้องยอมรับในฝีมือของผู้เขียนและการวางพล็อตเรื่องจริงๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมว่ามันพิเศษมากสำหรับเรื่องเล่มนี้ก็คือการมีบทสัมภาษณ์ของ นักแต่งนะครับคืออาจารย์มิอุระเคนทาโร่นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ผมว่าพิเศษมากเลยครับตอนอ่านบทสัมภาษณ์เนี่ยก็สนุกดีว่าทำไมเขาคิดถึงเรื่อง Berserk ขึ้นมาแล้ว เหมือนช่วงแรกอาจารย์แกก็ไม่ได้กะว่าจะยาวขนาดนี้แล้วสิ่งที่ทำให้แกประสบความสำเร็จคือตอนที่เขียนการ์ตูน Berserk ยุคทองนะครับเพราะว่าถ้าท่านอ่าน Berserk 3เล่มเนื้อเรื่องมันยังไม่ซับซ้อนมากนะครับแล้วอาจารย์วางพล็อตคร่าวๆว่าอยากให้เป็นนักรบที่คลั่งแค้นแล้วแกก็มาขยาย detail ในภาคยุคทองคำนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็ชื่อยุคทองคำมั้ง ผมจำชื่อภาคไม่ได้แต่ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นภาคยุคทองคำที่เป็นเล่าเรื่องในอดีตว่ากรีฟิสกับกัต ที่เป็นนักรบดำเนี่ยมาเจอกันได้ยังไงแล้วอะไรทำให้เขาแค้นกันขนาดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ทำให้การ์ตูนเรื่อง Berserk เนี่ย โด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ถ้าไม่มีภาคยุคทองคำเนี่ย Berserk ก็อาจจะไม่ได้เป็นการ์ตูนคลาสสิกขนาดนี้นะครับเท่าที่ อ่านในบทสัมภาษณ์นะครับซึ่งบทสัมภาษณ์นี่ค่อนข้างที่จะละเอียดมากนะครับใครที่อ่าน ก็จะรู้ถึงที่มาที่ไปของการเขียนเรื่อง Berserk เห็นไหมมันเยอะมากอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับสถานที่จริงของการทำงานสำนักงานของอาจารย์ มิอุระเคนทาโร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสเกจนะฮะ สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเล่มนี้ก็คงจะเป็นบทสัมภาษณ์เนี่ยแหละครับเพราะว่า ค่อนข้างที่สัมภาษณ์ละเอียดนะ อ่านใช้เวลานานพอสมควรแต่ว่าสนุกนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็น ทุกอย่างของเล่มนี้นะครับก็โอเคครับก็เล่มนี้ถือว่า คุ้มไหมผมว่าก็ค่อนข้างคุ้มนะครับในการซื้อมาเก็บเพราะว่า คนที่ชอบ Berserk ในเมืองไทยนี่มีเยอะมากนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่สยามอินเตอร์คอมิกนะครับได้เอาเล่มนี้เนี่ย มาแปลอย่างดีนะครับ SMM Publishing ผมยังชอบเรียกว่าสยามอินเตอร์คอมิกอยู่นะครับไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เหมือนชื่อบริษัทแกจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน บริษัทสยามอินเตอร์มัลติมีเดียจำกัดมหาชนสยามอินเตอร์คอมิกบุ๊กส์ในเครือบริษัทสยามอินเตอร์มัลติมีเดียจำกัดมหาชนนะครับก็เล่มนี้เขาพิมพ์บอกว่าออกมาช่วงเดือนมีนาคม 2562 นะครับก็ วันนี้ที่อัดเนี่ยก็จะเป็นช่วงเดือนสิงหาคมนะครับวันนี้ เป็นวันที่ 20 กว่าๆนะครับรู้สึกจะ23แล้วมั้งผมจำไม่ได้เหมือนกันน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ ฟังรีวิวจนจบนะครับ ก็ เล่มนี้ผมซื้อมาหลายเดือนมากแล้ว แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่พอจะมีเวลามารีวิวนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงประมาณปลายปลายเดือนนะครับ ถ้าจะไม่ผิดก็จะเป็นวันที่ 23 สิงหาคมละมั้ง ก็ขอบคุณมากครับที่เพื่อนๆฟังจนจบขอบคุณมากครับ